ภาพน้องชายณเดชน์เป็นหนุ่มญี่ปุ่นแท้ๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดน่ารักของพี่ชายน้องชาย เพราะเมื่อล่าสุดแม่แก้วได้โพสต์ภาพของณเดชน์อุ้มน้องชาย ภาพปัจจุบันเทียบกับภาพในอดีต ทั้งสองหนุ่มที่ในตอนนี้เติบโตมาอย่างดีแถมยังหล่อสุดๆอีกค่ะ ภาพด้านซ้ายณเดชน์ยังเป็นเด็กสวมใส่แว่นตา ยิ้มสู้กล้องและอุ้มน้องตัดภาพมาที่ด้านขวา น้องชายตัวจิ๋วในวันนั้นโตเป็นนักศึกษาปี 2 แล้วแถมยังหล่อสุดๆเอาละค่ะ ในภาพนี้แม่แก้วเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า อุ้มเมื่อตอนยังเป็นเด็กตัวเล็กๆกำลังเดินได้และมาอุ้มอีกทีมหาลัยปี 2 แล้ว เห็นแล้วกรี๊ดค่ะ เปิดภาพน้องชายณเดชน์เป็นหนุ่มญี่ปุ่นแท้ๆ หน้าตาดีกันทั้งตระกูลกันเลยทีเดียวค่ะ